สำหรับการเริ่มก่อตั้งมูลนิธิผู้พิทักษ์ป่าและรักษาทะเลนั้นเราก็เริ่มกันตั้งแต่ปีประมาณสัก 2560 เนื่องจากในช่วงนั้น ในการทำงานของเจ้าที่ผู้พิทักษ์ป่าก็จะมีได้รับการบาดเจ็บและก็เสียชีวิตนะครับจาก ปืนดักสัตว์บ้างจากโดนช้างป่าเหยียบบ้าง แล้วส่วนใหญ่ผู้พิทักษ์ป่าก็จะมีฐานะที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับก็จะเป็นภาระกับครอบครัวที่อยู่ นะครับผู้บริหารกระทรวง นะตั้งแต่รัฐมนตรีปลัดกระทรวงอธิบดีสมัยนั้นก็เลยคิดกันว่าเราควรจะหาเงินนอกงบประมาณเพื่อดูแลเป็นสวัสดิการให้กับ ญาติของผู้ที่เสียชีวิตเหล่านั้นนะครับก็เลยมีความริเริ่มในการหากองทุนขึ้นมาแล้วก็มาจัดตั้งเป็นมูลนิธิผู้พิทักษ์ป่าและรักษาทะเลเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2561 จนมาถึงวันนี้ก็ 5 ปีเต็มแล้วครับ จริงๆแล้วเรามีงานหลักอยู่ 2 ประการนะครับประการที่ 1 ก็คือช่วยเหลือผู้พิทักษ์ป่าที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต ในประการที่ 2 เรามุ่งเน้นที่จะสร้างผู้พิทักษ์ป่ารุ่นใหม่ ก็คือนำแนวพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องการปลูกป่าในใจคน แล้วก็ให้คนไปดูแลรักษาป่าต่อไป เราก็จะมุ่งเน้นไปที่การปลูกป่าในใจเยาวชน เช่นเรามีโครงการ ค่ายเยาวชนพิทักษ์ป่าและรักษาทะเล คือคำว่าผู้พิทักษ์ป่าเนี่ยเราก็จะหมายถึงเจ้าหน้าที่ที่เข้าปฏิบัติในพื้นที่เพื่อจะดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้ ดูแลสัตว์ป่าดูแลทรัพยากรทางทะเลและก็ชายฝั่งเป้าหมายหลักของเราก็มาจาก 3 กรมหลักได้แก่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้ และก็กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งปฏิบัติในภารกิจในการรักษาทรัพยากร ในช่วงตลอดระยะเวลา 5 ปีหรือก่อนหน้านั้นนิดหน่อยที่เราตั้ง กองทุนแล้วก็เป็นมูลนิธิมาเนี่ย เราก็ช่วยเหลือไปประมาณสัก 250 กว่ารายก็ใช้เงินไปประมาณสัก9ล้าน8หรือประมาณ 10 ล้าน โดยเฉลี่ยแล้วก็ปีหนึ่งประมาณ 60 ราย ก็เป็นการให้เงินสงเคราะห์กับครอบครัวของผู้พิทักษ์ป่าที่เสียชีวิตแล้วก็ให้เงินสนับสนุนกับผู้พิทักษ์ป่าที่มีการบาดเจ็บ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนบริษัทห้างร้านทั้งหลายนะครับ ร่วมกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติทั้งป่าไม้ภูเขาทะเลและชายฝั่ง ร่วมกับเรามูลนิธิผู้พิทักษ์ป่าและรักษาทะเลด้วยการบริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อนำไปช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้พิทักษ์ป่าที่บาดเจ็บและก็เสียชีวิต รวมทั้งสร้างสรรค์เยาวชนคนรุ่นใหม่ ปลูกป่าในใจเยาวชนก็ขอเชิญชวน บริจาคครับ